เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกยศหรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับก็มีข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยทางกยศเขาได้เปิดเกณฑ์กู้เงินการเรียนฟรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในเรื่องนี้นายชัยณรงค์กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการกองทุนให้กู้ยืมเนี่ยได้เห็นชอบแนวทางการให้เงินกู้ยืมเพื่อเป็นการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน สี่ ลักษณะด้วยกันนะครับก็ได้แก่ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็คือนักเรียนหรือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นผู้กู้ยืมที่มีรายได้ครอบครัวต่อปีไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทตรงนี้จะให้กู้ยืมเงินเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาค่าครองชีพในระดับมัธยมปลายประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคปวท ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส และอนุปริญญาหรือปริญญาตรีโดยกำหนดชำระคืนภายใน สิบห้า ปีระยะเวลาการปลอดหนี้ สอง ปีนะครับภายหลังจากสำเร็จการศึกษาและคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือในลักษณะที่หนึ่งนะครับ ต่อมาในลักษณะที่สองเนี่ย นักเรียนหรือนักศึกษาที่สนใจในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ลักษณะที่สามก็คือนักเรียนหรือนักศึกษาที่ศึกษาในสาขาวิชาขาดแคลนหรือที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษ จะให้เงินกู้ยืมเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาระดับปวช ปวท ปวส อนุปริญญาปริญญาตรีโดยกำหนดชำระคืนภายใน สิบห้า ปีระยะเวลาปลอดหนี้ สอง ปีภายหลังจากสำเร็จการศึกษาอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหากเป็นผู้ที่มีรายได้ครอบครัวต่อปีไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทจะสามารถกู้ยืมค่าครองชีพได้ด้วยนะครับและก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือลักษณะที่สามนะครับลักษณะที่สี่เนี่ยนักเรียนหรือนักศึกษาที่เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศให้กู้ยืมเงินเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาโทเพื่อสร้างความเป็นเลิศด้านการวิจัยนวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศไทยผู้กู้ต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สาม จุดศูนย์ศูนย์ โดยกำหนดชำระเงินคืนภายใน สิบ ปี ระยะเวลาปลอดหนี้ หนึ่ง ปี ภายหลังจากสำเร็จการศึกษานะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หากเป็นผู้ที่มีรายได้ครอบครัวต่อปีเนี่ยไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาท จะสามารถกู้ยืมค่าครองชีพได้ และได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับ กองทุนเนี่ยอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบจัดการการให้กู้ยืมเงินแบบดิจิทัลนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาสนับสนุนการดำเนินการให้กู้ยืมทั้งกระบวนการ และเชื่อว่าผู้กู้ยืมเนี่ยจะได้รับความสะดวกรวดเร็วในการกู้ยืมมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือการเปิดเผยเกี่ยวกับเกณฑ์การให้กู้ยืมเงินเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกยศ.หรือกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ